สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับท่านใดที่มองหารถยนต์ราคาเบาๆรถหลักหมื่นในราคาสบายกระเป๋าครับบอกเลยครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับคันนี้ครับสวยพร้อมใช้ทันทีครับเป็นรถยนต์ Honda City Type Z ครับหรือ Type C ครับสภาพสวยเนียนกริบเลยครับทั้งภายนอกภายในเรียบร้อยมากๆเลยครับผมขับดียอดเยี่ยมครับเครื่องดีเกียร์แน่นครับอัตราเร่งดีมากครับผมและประหยัดสุดๆเลยนะครับบอกเลยครับตัวนี้ฮะเครื่อง Hyper แล้วนะครับผมสวยงามมากๆครับรถสวยโปรไฟล์ดีมากๆครับผู้หญิงใช้มือเดียวเลยนะครับจะไปหาที่ไหนฮะฝนตกไม่เปียกครับผมขับได้ถึงไหนถึงกันครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับสวยสุดยอดคุ้มค่าคุ้มราคานะครับท่านใดมองหาอยู่ครับไม่ควรพลาดเลยนะครับติดตามชมครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ แอปพลิเคชันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับเราจะนำรถดีๆคุณภาพครับครับแน่นๆล้นๆนะครับมานำเสนอให้กับทุกท่านครับรถของเราทุกคันครับสภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับและเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับจัดส่งทั่วไทยถึงไหนถึงกันครับและนอกจากนั้นครับเรายังรับซื้อรถบ้านสภาพดีครับทุกรุ่นทุกคันทุกราคาครับเก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับท่านใดมีรถต้องการขายรถเพื่อนฝูงรถญาติพี่น้องต้องการขายติดต่อสอบถามมาได้ครับเรามีคำแนะนำให้ด้วยครับผมโอเคครับมาเลยครับไม่รอช้าครับไม่ควรพลาดเลยฮะในรถราคาต้นทุนเบาๆถูกกว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ครับในสภาพสวยพร้อมใช้งานครับมีเสน่ห์มากๆครับเป็นรถยนต์ Honda City Type Z ครับหรือ Type C ครับผมนี่ครับบอกเลยครับรถสวยยอดนิยมมากๆเลยครับ Honda City Type Z คันนี้ครับผมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับคันนี้ครับหรือ สองห้าสี่สอง ครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัวเครื่อง Hyper แล้วครับวิ่งดีพุ่งเลยนะครับผมขับดีมากครับและประหยัดน้ำมันสุดๆครับกระแสตอบรับดีมากๆครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับสวยงดงามเลยนะครับดูฮะมีเสน่ห์สุดๆครับผมใครจะเชื่อครับรถราคานี้ฮะคุ้มค่ากว่ามอเตอร์ไซค์สามล้อซาเล้งนะครับราคานี้ครับขับได้แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะฝนตกก็ไม่เปียกครับในหน้าฝนแบบนี้ครับนี่ครับสวยงามครับผมตัวถังครับเดิมบางสนิททั้งคันครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนครับสวยตัวตัวถังนี่สวยบางๆเลยนะครับไม่มีจุดหนาเลยฮะนี่ครับ Honda City Type Z ครับไฟท้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับสวยกลมกลืนมากครับผมมีเสน่ห์สุดๆครับสีนะฮะ บอลทองฮะหรือทรายทองครับเงางามมากครับผมสีสวยจัดทั้งคันเลยครับจัดว่าสีนี่เต็มเลยนะครับผมแทบไม่มีแผลสดเลยครับสีนี่อยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับนี่ครับเงางามมากเลยครับดูครับสภาพสงสภาพสีครับ ดูครับ <laughs> ราคาเบาๆแบบนี้ครับ รถสวยแบบนี้ครับ โอ้ยติดบ้านไว้ก็ไม่เสียหายแล้วครับ ซื้อไปใช้ไปขายไปก็ยังมีกำไรนะครับนี่ครับ คุ้มค่ามากๆเลยครับผม ดูฮะสีสันสวยทั้งคันครับผม นี่ล้อนะครับผมนี่ล้อเป็นล้อเหล็กนะครับผมล้อกระทะครับมีฝาครอบให้เรียบร้อยเลยนะครับของ Honda ครับ นี่ครับ สภาพยางเนี่ยฮะยางดันหลอบครับผม สภาพนะฮะจัดอยู่ในเกณฑ์ก็พอใช้ได้ครับผมไม่โล้นนะครับผมยางปี สองพันสิบแปด ครับผมขับขี่ได้ปกติครับผม นี่ครับ รถพร้อมใช้งานทันทีครับผม ท่านใดอยากให้สวยให้หล่อก็ไปใส่แม็กชุดหนึ่งฮะแม็กมือสองหรือแม็กใหม่ก็ราคาถูกๆครับตอนนี้ครับผมนี่ครับหรือถ้าเกิดว่าในสภาพนี้ก็ขับใช้งานได้เลยครับไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองฮะสวยมีเสน่ห์จริงๆครับดูฮะ ชมเลยนะครับผมรถสวยแบบนี้ครับ นี่ฮะ ราคาถูกๆสบายกระเป๋าครับผมไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินครับนี่ครับหลักหมื่นครับผม โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมความสวยงามในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ชมเลยนะครับห้องโดยสารสำหรับรถอายุปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าครับสวยงามหมดจดได้ขนาดนี้ครับจะไปหาที่ไหนครับ นี่ฮะสวยจัดจริงๆครับผมคันนี้ครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับนี่ครับประหยัดดูแลง่ายเลยนะครับผมไม่จุกจิกครับขับดีมากครับผมอัตราเร่งดีสุดยอดฮะและประหยัดสุดๆนะครับบอกเลยครับเครื่องไฮเปอร์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาชมเลขไมล์กันก่อนครับผมเลขไมล์ครับวิ่งมาเพียง สองแสนสามหมื่น กิโลครับผมว้าวๆเลยครับ รถสุภาพสตรีใช้งานมาฮะมือเดียวครับดูครับสวยสดเลยครับผมชมพวงมาลัยเลยนะครับผมนี่ครับ จัดว่าไม่โทรมเลยนะครับผมพวงพวงมาลัยมาอย่างสวยเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานครับเป็นตัวท็อปนะครับตัว full option เลยนะครับผมสำหรับเกียร์ธรรมดาคันนี้ครับ นี่ฮะกระจกไฟฟ้าสี่บานครับแผงข้างนะครับผมดำเก็บงานมาเรียบร้อยเลยนะครับผมเพราะส่วนใหญ่แผงข้างรุ่นนี้จะมีปัญหาครับภายในฮะโครงมันเป็นพลาสติกครับมันจะกรอบเปื่อยยุ่ยนะครับ ผมเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วครับแผงข้างแผงประตูใหม่ๆเลยนะครับผม ดูฮะสภาพเบาะครับ ชมเลยนะครับผมโอ้โหสวยจริงๆครับเบาะเดิมๆฮะเบาะ City Type Z ครับผม นี่ครับแผงประตูครับผมเก็บมาเรียบร้อยครับผม นี่ฮะ ดูคอนโซลฮะสวยกริบเลยครับ ถาดวางของนี่วางของกันลื่นนี่เป็นของ Honda City นะฮะ ของติดศูนย์มาเลยครับ นี่ฮะ สวยงามเรียบร้อยครับแอร์เย็นทั้งคันครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะครับดูครับ รถไม่โทรมนะครับ ดูครับ สะอาดสะอ้านมากครับสบายตามากครับผม กุญจงกุญแจนี่ยังให้มาอย่างครบถ้วนเลยนะฮะ หลายชุดเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับตัวนี้ตัว Full Option นะครับ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย Power Central Lock นะครับผม นะครับนี่ขนาด บังแดดฝั่งนี้นี่พลาสติกยังอยู่ฮะ ดูเอาครับผม สวยงามสะอาดมากครับชมเลยนะครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาเปิดประตูคนขับกันเลยนะครับ ประตูนี่แน่นๆครับ นี่ครับปิดประตูแน่นๆไม่หลวมไม่ตกนะครับผม มาทดสอบกระจกไฟฟ้ากันเลยครับชมนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานครับผม นี่ครับใช้งานได้สมบูรณ์ครบถ้วนครับปรับข้างไฟฟ้านะครับนี่ครับใช้งานได้หมดครบถ้วนครับผม มาชมภายในกันต่อครับ ภายในสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับ นี่ฮะ รถหลักหมื่นถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับ เกินคุ้มไหมครับสภาพแบบนี้ครับผมนี่ฮะสวยสดแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ ชมเลยนะครับให้ภาพบรรยายไปเลยครับ ผมชอบภายในชอบเบาะคันนี้มากนะครับ ดูครับอือหือสวยมากครับ นี่ครับ เนียนกริบเลยครับผม ดูฮะเบาะคนขับครับ แพนกล้องช้าๆให้ดูกันชัดๆฮะ รายงานแบบซูมๆครับอุดรรถบ้านครับนี่ครับ ว้าวๆครับผม นี่ครับแผงประตูครับทำมาหมดแล้วนะครับนี่ครับ ทำมาให้เรียบร้อยครับ รถหลักหมื่นรถราคาถูกๆผมก็เก็บให้พร้อมใช้นะครับผม นะครับ เรียกได้ว่าเอาไปใช้ได้เลยครับ อ่านี่ครับสวยๆครับ ใครก็อยากใช้รถสวยๆสภาพดีๆครับ อ่าไม่ต้องเอาไปปวดหัวไปทำอะไรอีกนะครับ นี่ครับเบาะสวยมากครับภายนงภายในสุดแจ่มครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดฝั่งหน้าซ้ายกันเลยครับผม ปิดประตงประตูแน่นหมดครับผม นี่ครับ เรียบร้อยมากครับผมระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ชมเลยนะครับ ชัดเจนครับรายงานแบบอุดรรถบ้านครับ นี่ฮะคอนโซลช่องแอร์สวยเลยนะครับ ดูครับ นี่ฮะ ภายนงภายในครับ โอ้เนียนมากครับ เกียร์แน่นๆเลยนะครับ เกียร์ชิดๆครับผมนะครับ คลัตช์นุ่มด้วยครับ ดูกันให้จบนะฮะ มีทดลองขับด้วยนะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะลดราคาเท่าไหร่หลักมงหลักหมื่น ผมทำคลิปแบบเต็มให้ครับ จัดเต็มครับผม นี่ครับ รถไม่มีชนนะครับ น็อตเนิร์ดนี่ไม่แกะนะครับ รถบางๆครับ ดูครับ รถชนไม่เอามาขายนะครับ มีชนรับคืนครับผม นี่ครับ เบาะนะครับ ว้าวๆครับ นี่สวยงามสุดๆครับผม โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันเลยครับผม ท้ายสวยงามเป็นเอกลักษณ์ครับ City Type Z ตัวนี้ครับผม สวยกว่า City ตัวแรกเยอะครับผมมีเสน่ห์มากครับ ดูฮะ ไฟท้ายสวยใสครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ เส้นสายครบถ้วนครับผม นี่ครับ ไฟท้ายสวยๆครับ นี่คิ้วโครเมียมฮะ สวยเลยครับ ชมครับ ไม่มีโทรมนะครับ เปิดฝาท้ายกันเลยครับผม นี่ครับ ท้ายนี่สวยงามเดิมหมดจดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับ ดูครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับ มีชนรับคืนครับผม นี่ครับ ดูครับ นี่ฮะ น็อตนี่ไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่ฮะ เส้นสายขอบเรียบร้อยมากครับ นี่ครับ ไม่ขยับเลยครับผม ห้องท้ายดูฮะ สวยสะอาดจริงๆครับ นี่ครับ ยังอลงอะไรครับผม เรียบร้อยมากครับผม ไม่เคยเจาะไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ใช้น้ำมันล้วนๆครับผมรถสุภาพสตรีครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับผม แปดตุลาหกห้าครับผมนี่ครับ แค่ปีละแปดร้อยยี่สิบนะครับผม เอาไปต่อเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลดหย่อนให้ได้ครับ เรื่องเล็กครับ ไม่ใช่ปัญหาครับผม นี่ครับ มาดูหน้าตาความหล่อกันเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาหล่อๆใสๆนี่ฮะ ชมเลยครับผม แบ๊วๆครับ ชมฮะ ไฟหน้าไฟตาสวยใสครับผม กระจังหน้าชมคิ้วเลยฮะ สวยฮะ เส้นสงเส้นสายครบครับผม รถไม่มีชนครับผม มันจะสวยแบบนี้ครับ นี่ครับ ไฟหน้าสวยใสนะครับผม นี่ครับ ดูฮะห้องเครื่องเดิมๆครับผมเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดนะครับนี่ครับเพจเดิมๆครับผมไม่เคยแกะนะครับ สติกเกอร์ครบถ้วนทุกจุดครับเนี่ยสติกเกอร์มอกครับ ดูครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยฮะไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่ขยับครับผมหัวชงหัวโช้คเดิมครับ นี่ครับ รถมีการทำสีมาแล้วนะครับนี่ฮะรถอายุขนาดนี้ครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเคยทำสีมาแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่สติกเกอร์ครบถ้วนครับ ฝั่งขวาน็อตไม่ขยับนะครับ สวยงามฮะฝากระโปรงเดิมๆครับ ชมครับสติกเกอร์ครบถ้วนครับ ขอบเขิบเรียบร้อยหมดครับผมไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องกันต่อครับผมเครื่องยนต์เดิมๆครับผม Hyper ครับ Honda Hyper สิบหก วาล์วครับนี่ครับเครื่องเดิมๆครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ อ่าเสียงเครื่องเพราะๆครับนี่ฮะแอร์ตัดพัดลมตัดแล้วนะครับผม ตัดต่อทำงานปกติครับระบบเซ็นเซอร์หมดทุกสิ่งทุกอย่างฮะแอร์เย็นฉ่ำครับผมไม่มีปัญหาความร้อนใดสิ้นนะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินปกติเสียงเพราะหมดครับผม นี่ครับ สภาพสวยงามแจ่มๆแบบนี้ครับ Honda City Type Z หรือ Type C นะครับ สวยงามพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ดูครับรถสุภาพสตรีใช้งานมาคนเดียวมือเดียวเลยครับนี่ครับโปรไฟล์ดียอดเยี่ยมครับ ชมครับสวยพร้อมใช้ขับไปไหนก็ถึงฮะฝนตกไม่เปียกครับผม รถสวยแบบนี้ในราคาเบาๆถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ชมนะฮะ มีเสน่ห์มากครับ รถคันนี้ครับท่านใดได้ไปติดบ้านไว้ไม่เสียหายแล้วครับ เออเอาไปใช้ได้ฮะแทนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ได้ให้ลูกให้หลานขับไปลงไปเรียนให้แม่บ้านใช้ไปจ่ายตลาดครับ ซื้อบริจาคให้วัดยังได้เลยนะครับนี่ครับ ชมนะครับสวยงามพร้อมใช้ทันทีครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปทดลองขับนะครับชมกันต่อเนื่องเลยครับผม ท่านใดสนใจรถคันนี้ครับติดต่อสอบถามกันมาได้ครับตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับน่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะครับนี่ครับกุญแจครับผม นี่ฮะจากศูนย์นะครับ ให้มาสองชุดนะฮะมีชุดสำรองด้วยครับครบถ้วนครับผมอันนี้เป็นชุดหลักนะครับ อ่าเซ็นทรัลล็อกครับผม เปิดประตูครับผมเข้ามานั่งด้านในครับ เสียบกุญแจครับ เปิดไฟออนครับนี่ครับ เข็มทุกอย่างทำงานปกติครับ สตาร์ทติดง่ายครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับผม ไฟสีแดงนี่เป็นไฟเบรกมือนะครับ ดูฮะวัดรอบนะครับ เครื่องยนต์เดินเบานิ่งครับรอบไม่มีสวิงเลยนะครับผมดูความร้อนตรงนี้ครับตรงกลางเนี่ยครับ นิ่งๆฮะผมจอดถ่ายคลิปมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ความร้อนนิ่งๆตรงนี้เลยนะครับผม อืม ปิดประตูครับ เปิดแอร์ตรงนี้ครับ แอร์เย็นฉ่ำครับผม เครื่องเสียงครับตรงนี้ครับ ใช้งานได้ครับ ฟังเพลงได้ครับผม อ่าเดี๋ยวผม เบาเสียงเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปขับทดสอบกันครับผม นี่ฮะเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผม เหยียบคลัตช์นะครับ นี่ครับคลัตช์ก็จะมีเสียงสปริงเป็นเรื่องปกตินิดนึงครับ นะฮะแต่คลัตช์นุ่มมากครับผมเกียร์ชิดนะครับ นะครับเกียร์ชิดครับเกียร์ไม่หลวมไม่ลั่นนะฮะไม่หลุดนะฮะ เกียร์ชิดนี่ถอยหลังก็จะ ขวาล่างอย่างนี้ครับ นี่ฮะอันนี้ถอยหลังนะครับ อืมเข้าเกียร์ถอยหลัง นี่ครับผมถอยหลังแล้วฮะ อืมนะครับ อ่าต่อไปเข้าเกียร์เดินหน้าครับ อ่าปล่อยคลัตช์ครับคลัตช์นุ่มครับผม อ่าเลี้ยวขวาสุดไม่มีดังนะครับ เกียร์สอง เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายสุดครับ นี่ครับซ้ายสุดไม่มีดังครับ เผาโขงเผาขับแน่นครับผมลูกปืนไม่มีปัญหานะครับ ดูฮะขวาสุดครับ นี่ครับขวาสุดไม่มีดังครับ อืมเบรกใช้ได้โอเคเลยครับมั่นใจได้ครับผม อ่า เวลาขับทางขรุขระจะมีเสียงช่วงล่างนิดๆครับถ้าไม่สังเกตแทบไม่ได้ยินเลยครับ อ่ารายงานกันแบบชัดๆนะครับนิดนึงเวลาขับทางขรุขระฮะถือว่าไม่ต้องไปเก็บเลยนะครับผมพร้อมใช้งานครับ นี่ฮะ เลี้ยวเลี้ยวไม่มีดังครับ เดี๋ยวเราไปออกถนนใหญ่กันเลยนะครับติดตามชมกันต่อครับ เอาละครับมาถนนใหญ่แล้วนะครับ ไปเลยครับ ออกตัวเกียร์หนึ่ง กดได้เลยนะครับพุ่งดีครับ สอง สาม เยี่ยมครับการออกตัว เร็วทันใจตอบสนองได้ดีครับพุ่งดีมากครับ เกียร์สี่ครับ นี่ครับเกียร์สี่แล้วนะครับ ดูฮะดูความแรงครับ เกียร์ห้าครับเกียร์สูงสุดครับนี่ตอนนี้เกียร์ห้าครับผม นี่ครับ ดูฮะดูวัดรอบครับ ขึ้นปกติความเร็วดูครับ เฟี้ยวนะครับรถหลักหมื่นถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับ ขับได้เป็นร้อยครับ นี่ครับ ขับดีมากเลยนะครับพุ่งดีครับอัตราเร่งดีครับผม เกียร์ชิดครับคลัตช์นุ่มครับผม ขับได้สบายๆชิวๆนะครับ ขับทางไกลได้เลยครับบอกคันนี้ครับบอกเลยครับผม ช่วงล่างดีครับ นี่ฮะ ศูนย์เสรินดีครับนี่ผมปล่อยมือแล้วนะครับนี่ครับผมปล่อยมือแล้วครับ ศูนย์ดีครับนิ่งๆฮะ อ่าดูฮะ นี่ ปล่อยมือได้ศูนย์ดีครับ ขับทางไกลได้เลยครับประหยัดมากๆด้วยครับผม อืมคันนี้ขายไปหลายต่อหลายคันมากครับ ถ้าเครื่องยนต์สภาพสมบูรณ์นะครับผมไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ไม่มีการติดแก๊สมาครับ ขับดีพุ่งดีแล้วก็ประหยัดมากครับนี่ฮะผมกดแซงแล้วครับเนี่ย นี่ผมไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ด้วยซ้ำฮะแซงที่เกียร์ห้าเลยครับ ชิวๆครับ นะครับ กดไปเลยครับ เออ ดูฮะ ดีกว่ามอเตอร์ไซค์ไหมครับแบบนี้ครับ อืมเบรกครับอ่า เบรกมั่นใจเบรกเบิกดีครับ นี่ครับ อยู่เกียร์ห้ายังเร่งแซงได้ครับกำลังเหลือๆครับ อ่าถ้าตบลงเกียร์สี่นี่จะพุ่งดีกว่าเดิมอีกนะฮะ นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้เลยนะครับนี่ครับขับขี่ดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ นี่ฮะภายในสวยๆแจ่มๆแบบนี้ครับ ดูฮะสภาพ สภาพสวยๆแบบนี้ครับ ต้นทุนเบาๆครับ เดี๋ยวลอง change เกียร์ให้ดูลงมาสี่แล้ว กดปูดนะครับนี่กดปูดครับเกียร์สี่ครับ นี่ครับ อ่าได้จังหวะเร่งแซงแล้วก็ไปห้าครับ ขับไปไหนก็ถึงครับเหนือใต้ออกตกทั่วประเทศไทยครับ อ่าขับข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านก็ยังได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม นี่ครับ ช่วงล่างนี่เวลาขับทางตรงปกติขับถนนดำเนี่ยครับถนนลาดยางนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นี่ครับแน่นๆเลยครับผม แต่เวลาขับช้าๆในซอกในซอย ผ่านจุดที่มันขรุขระนิดหน่อยฮะจะมีเสียงกุ๊กกุ๊กเบาๆครับ นะครับสำหรับผมแล้วถือว่ารถต้นทุนนี้ถือว่าไม่ซีเรียสเลยนะครับผม นะครับพร้อมใช้งานทันทีครับ ขับไปไหนก็ถึงนะฮะคันนี้ สุดคุ้มเกินราคาครับท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โอเคครับไม่ควรพลาดนะครับรถสวยราคาเบาๆสบายกระเป๋าคันนี้ครับ กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นห้าพัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม